สวัสดีค่ะ วันนี้สาวโคราชสาวไทยมาพามากินตำ <coughs> ขนมจีนน้ำปลาร้าเนาะค่ะนัวๆแล้วก็มีกุนเชียงปลาเนาะค่ะบ่ทอดเอามานึ่งเอาเอามาต้มเอา อันนี้ก็แกมใบสะระแหน่เนาะค่ะผักก็ไม่มีหลาย กินหลายแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะซื้อมาไม่ซื้อมากจะซื้อมาเสียทิ้งเนาะค่ะมาเด้อจ้ะเด้อเส้นก๋วยเตี๋ยวเอ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีนนุ่มๆเนาะค่ะมาแซ่บๆบ่เห็นหน้าคือเก่าแล้วจ้ะ <coughs> ตอนแรกว่าจะตั้งกล้องให้เห็นหน้าเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ตั้ง มันจะกินสะดวกกว่าเนาะค่ะที่ไม่ตั้งไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ แต่งตัวบ่สุภาพนะคะ <laughs> เลยก็เลยอยากแบบทำแบบนี้ได้มันสะดวกดีตั้งก็กว้างก็สะดวกดีคือกันจ้ะใส่มะเขือเปราะข้างไร่ครบ <coughs> ซื้อตั้งแต่งานไทยที่ก่อนนั้นแซ่บอยู่มาหยุมขนมจีนด้วยกันจ้ะตำซั่วน้ำปลาร้าตำขนมจีนน้ำปลาร้าครั้งแรกที่เคยเห็นอันหรือว่าเขาทำมานานแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเห็นเนาะค่ะเนี่ยกุนเชียงปลาเนาะมันมีหมูปลา <coughs> แล้วก็ไก่เนาะค่ะ <coughs> ครั้งแรกที่กินเด้อนะกุนเชียงปลาแต่ว่าไม่ทอดนะเราเอามาต้มเอาต้มแบบให้น้ำไอ้มันไขมันมันทิ้งอะนะคะ วันนี้ก็วันพุธที่ 23 เมษายน พ.ศ. 68 เนาะค่ะ พ.ศ. 25 แซ่บเด้ มาเด้อจ้ะ แซ่บ <coughs> เสาร์ที่แล้วก็งานไทยแต่ไม่ได้ไป ก็วัดเนาะ ทำบุญสงกรานต์นะคะ ก็บ่ได้ไปแล้วจ้ะ ก็โมทนาสาธุ โมทนาบุญด้วย ถึงไม่ได้ไปก็โมทนายกมือขึ้นหัว ชอบทำบุญแต่ว่ามันยากก็ลดก็ลา มะเขือน่ะชอบกินแบบเม็ดอ่อนๆ ถ้าเม็ดแก่ก็บ่มักเท่าใด แกะเม็ดออก แซ่บอยู่ กุนเชียงปลา เก็บหมดละ มีสี่แพ็ค เอ้ย สี่แท่ง แพงมาก 15 ยูโร แพงนะ สี่แท่งเนี่ย ลูกชิ้นปลา กลับไทยก็บ่ได้เอามา เอามาแค่กุนเชียงห่อแพ็คเดียว <laughs> ปลาทูเค็มก็เอามาก็ไม่ได้ทำกินเลยจ้ะ จักเอามาทำไมเนาะ ทีหลังบ่เอามาดอกปลาทูเค็ม ทีหลังก็จะเอามาแบบเป็นปลาแห้งปลาผง ปลากีโกก็มีปลาเจ้าช่อนทะเลตาแข็งก็มีอยู่ เหลืออยู่ถุงเดียว กับปลาหวาน แค่นั้นละวะ ยังไปทีหลังจะต้องเอามาพวกของแห้งมาเยอะๆ ปลาผงนี่จะต้องเอามาจากโล2โลเนาะค่ะ เผ็ดเริ่มมาแล้ว ผักชีเอ้ยไม่ใช่ผักชี สะระแหน่ ยังดีอยู่ก็ออกเหลืองๆนะจ๊ะก็เลยมาล้างน้ำเด็ดอันที่เสียออกก่อนเอามากินกันได้เนาะค่ะมะเขือก็เหลือแค่นี้แหละจ้ะงานไทย ปกติผักสดจะไม่กินแบบนี้สดๆแต่ว่าล้างน้ำเกลือล้างอะไรดีๆแล้วจ้ะ โอเคจ้ะ ขอจะคำหนึ่งก็ไปละ ขอกินหลังบ้าน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณ FC เก่าใหม่ที่ไม่ลืมกันไม่ทิ้งกันเนาะค่ะ ที่เขามากด ติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้เนาะค่ะพูดคุยมาแสบมานัวนำกันเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ไม่ลืมกัน ขอบคุณจากใจเนาะ โซไปนะคะเพื่อนๆเจอคลิปหน้านะคะกินบ่หมดดอก รู้อยู่ว่าช่องนี้กินบ่หมด แต่ว่าจบคลิปก่อนเนาะค่ะแต่ว่ากลัวมันนานบางครั้งก็แบตหมดรถหายไปเลย <laughs> บ๊ายบาย